สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ของพี่อนุบาลสามนะคะ โดยจะสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลและการนำเสนอนะคะ ซึ่งในหน้านี้นะคะคำสั่งกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กเนี่ยสำรวจไม้บล็อกในห้องเรียนนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องว่างนะคะ แล้วนำมาสร้างแผนภูมิด้านล่างนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ ซึ่งครูหญิงเนี่ยได้นับจำนวนไม้บล็อกนะคะ แต่ละอย่างในห้องเรียนมาแล้วนะคะ โดยไม้บล็อกสีแดงที่เป็นรูปอ่าสามเหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดอัน เด็กๆก็เขียนเลขเจ็ดค่ะอ่าและเด็กๆเนี่ยก็ นำสีนะคะมาระบายไม้บล็อกนะคะ ในแผนภูมินะคะ ให้ครบเจ็ดอันตามตัวเลขที่เด็กๆเขียนไว้นะคะโดยเราจะต้องเริ่มระบายนะคะ จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ เพราะว่าแผนภูมิเนี่ยจะมีตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ โดยศูนย์จะอยู่ด้านล่าง แล้วก็มาเรื่อยๆนะคะ มีเลขห้า เลขสิบ สิบห้า แล้วก็ยี่สิบนะคะ ซึ่งในแต่ละช่องเนี่ยจะมี ภาพนะคะ แทนจำนวนของอ่าไม้บล็อกนะคะ เด็กๆก็ระบายให้ครบเจ็ดอันนะคะ เด็กๆต้องต้องระบายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ระบายจากล่างขึ้นบนจนถึงอันที่เจ็ดอ่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ไม้บล็อกรูปครึ่งวงกลมนะคะ มีจำนวนทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ เด็กๆก็เขียนเลขห้าได้เลยนะคะ ในช่องว่าง แล้วเด็กๆเนี่ยก็มาระบายสีนะคะ ในแผนภูมินะคะห้าชิ้นนะคะ อ่ะเด็กๆนะคะ อย่าลืมดูนะคะว่า ภาพอะต้องดูให้ตรงนะคะ ถ้าเป็นครึ่งวงกลมเราก็ต้องระบายตรงครึ่งวงกลมนะคะอ่า อาจจะมีเด็กบางคนสับสนนะคะ เราต้องดูรูปให้ตรงด้วยนะคะอ่ะเราก็เริ่มระบายนะคะ จากด้านล่างขึ้นบนเลยนะคะ ตามตัวเลขที่แสดงบนแผนภูมิใช่ไหมคะ อ่ะซึ่งจะมีเส้นประอยู่นะคะ ซึ่งแสดงจำนวนว่าในหนึ่งช่องเนี่ยจะมีเท่ากับห้า เราก็ระบายให้ครบห้าเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ก็จะครบห้าใช่ไหมคะ ซึ่งจะมาพอดีกับเส้นปะพอดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูไม้บล็อกรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเป็น รูปสามมิติแบบนี้เราจะเรียกว่าลูกบาศก์ใช่ไหมคะอ่ะผู้หญิงได้ไปนับมาแล้วนะคะ มีทั้งหมด สิบอันนะคะ เราก็เขียนเลขสิบค่ะอ่ะสิบอัน แล้วเราก็มาดูภาพที่ตรงกันนะคะ แล้วก็ระบายสีไม้บล็อกรูปลูกบาศก์นะคะ ที่เป็นด้านอ่าด้านที่มีด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จำนวนสิบอันก็ระบายเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องนับจากล่างขึ้นบนนะคะอ่าต่อไปค่ะ เป็น อ่าปริซึมเป็นไม้บล็อกนะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่ะไปครูหญิงไปนับมาแล้วนะคะ มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม อัน เราก็เขียนเลข สิบสาม เลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มระบายสีนะคะ โดยให้ตรงกับภาพ แล้วก็ระบายให้จำนวนเท่ากับที่เราเขียนไปใช่ไหมคะ ซึ่งเรานับได้ สิบสาม เราก็ระบายไปเลยค่ะ สิบสาม อันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะอ่าเมื่อเราระบายครบแล้วนะคะ เราก็จะเสร็จการบ้านในหน้านี้นะคะอ่าเด็กๆก็จะได้แผนภูมินะคะ ด้านล่างนะคะ ซึ่งแสดงจำนวนสิ่งของนะคะ ที่เรานับไว้แล้วนะคะ ที่เราเขียนจำนวนไว้ในด้านบนนั่นเองนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่สองค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนตัวเลข หนึ่งถึงสี่ นะคะ เรียงตามลำดับวงจรชีวิตของสัตว์นะคะ ซึ่งในข้อแรกนะคะ เป็นวงจรชีวิตของกบนั่นเองนะคะ กบนะคะจะเริ่มจากกบตัวเต็มวัยใช่ไหมคะ เราก็จะเขียนเลขหนึ่ง ต่อมากบนะคะก็จะเริ่มออกไข่นะคะ เป็นไข่กบแบบนี้เราก็จะเขียนเลขอะไรคะ หนึ่งแล้วก็เลขสองใช่ไหมคะอ่าจากนั้นนะคะ ไข่ของกบนะคะ ก็จะแตกตัวกลายเป็นลูกออสนะคะ ที่ยังมีหางอยู่นะคะ เราก็เขียน จากสองไปสาม เราเขียนเลขสามเลยค่ะอ่าและจากลูกออสนะคะ ก็จะเริ่มหางหายไปกลายเป็นขาออกมานะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นลูกกบนะคะ เราก็เขียนเลขสี่เลยค่ะ อ่าเลขสามแล้วก็มาเลขสี่ใช่ไหมคะ และลูกกบเนี่ยก็จะโตนะคะ กลายเป็นกบตัวโตเต็มวัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงจรชีวิตของกบนั่นเอง ซึ่งจะเรียงลำดับจากกบหมายเลขหนึ่ง ไข่หมายเลขสอง ลูกออสหมายเลขสาม และลูกกบหมายเลขสี่ค่ะ ต่อมามาดูวงจรชีวิตข้อที่สองนะคะ เป็นชีวิตของผีเสื้อนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากผีเสื้อตัวโตเต็มวัยเลย เราเขียนเลขหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ผีเสื้อก็เริ่มออกไข่นะคะอ่าเราก็เขียนเลขสองเลยหนึ่งแล้วไปสองนะคะ ไข่ของผีเสื้อนะคะ ก็จะแตกตัวกลายเป็นตัวหนอนนะคะ ที่กินใบใบไม้แบบนี้นะคะ จากสองก็เป็นเลขสามนะคะอ่าแล้วตัวหนอนก็จะกลายเป็นดักแด้นะคะ ที่จะสร้างมัน ใยมาหุ้มตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ใบไม้เนี่ยมาหุ้มตัวนะคะ เราก็จะ ใส่หมายเลขสี่ค่ะ จากสามมาสี่ใช่ไหมคะ เป็นดักแด้ และดักแด้เนี่ยก็จะโตกลายเป็นผีเสื้อตัวโตเต็มวัยนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็เขียนตัวเลขเรียงลำดับวงจรชีวิตของสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูหญิงก็ขอจบการบ้านวิชาภาษาอังกฤษไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้เด็กเนี่ยตั้งใจทำการบ้านค่ะ แล้วก็นำมาส่งในวันที่ครูนัดส่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะครูหญิงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ